สวัสดีครับ KillerPad Channel นะครับ วันนี้ก็มาในคอนเทนต์ที่สบายๆ ไม่เลือดตายแทบกระเด็นเหมือนคอนเทนต์ที่แล้วนะ กับคอนเทนต์หานกสมองกลทั้ง 7 นะครับผม หลังจากเพื่อนๆจบเควสนกสมองกลประจำวันที่ Cloudford เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยมาส่งตัวจดหมายมาที่ตัวของ ziqiao นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มเควสต่อไปเลยนะ เป็นเควสลับนะครับผม เควสหานกสมองกลทั้ง 7 นะครับ อ่ะก็มาเริ่มนะครับผม ตัวแรกเนี่ยจะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากตัวเปิดเควส ziqiao เลยนะครับผม อยู่ทางด้านขวาบนของ map นะครับผม ก็จะเจอกับนกสมองกลที่เป็นซึมเศร้านะครับผม แล้วก็คุยกับนกเขานะครับ ให้เขาสบายใจขึ้นนะ จะตอบข้อไหนก็ได้นะครับผม ถ้าเลขรีบๆแบบผมก็ตอบข้อ 1 ข้อ 2 รัวๆเลยนะครับผม แล้วก็นกเขาก็จะเริ่มสบายใจขึ้นนะ แล้วก็บอกว่า ให้ไปส่งเขาที่ตัว ziqiao หน่อยละกันนะครับผม ผมไม่รู้ว่าอ่านตัวส่งเควสถูกหรือเปล่านะ แต่ถ้าถูกหรือผิดก็บอกกันได้นะในคอมเมนต์นะครับผม อ่ะ หลังจากคุยกับนกเสร็จแล้วก็กลับไปที่ตัวของ ziqiao เลยนะครับ หลังจากที่เรามาหาตัว ziqiao นะครับผม แล้วก็มันจะมีเควสขึ้นมาว่าเราไปเจอนกสมองกลเศร้าแสนเศร้าตัวหนึ่งมานะครับผม ก็เลือกเควสตัวนี้นะเป็นตัวเปิดเควสนะครับผม ตัว ziqiao เนี่ยเขาก็จะ บอกว่าให้ไปหาอีก 6 ตัวที่เหลือนะ เพราะว่าเราหาเจอตัวแรกแล้วนะ เขาบอกว่าเขาทำหาอีก 7 ตัวด้วยนะ เราก็ตามหาอีก 6 ตัวที่เหลือนะครับผม อ่ะ ก็เดี๋ยวเราไปหา 6 ตัวที่เหลือแล้วกันนะ สำหรับนกตัวที่ 2 นะ จะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเลยนะ ลงมาด้านล่างนิดนึงนะทางด้านขวานะครับผม ก็จะเจอกับนกตัวของนกสมองกลที่เต็มไปด้วยความโกรธนะครับผม นกตัวเนี้ย เขาก็จะเล่นเกมกับเรานะ เขาจะเล่นเกมซ่อนหากับเรานะครับผม โดยที่เขาจะให้แผนที่มาว่าตัวเองจะไปซ่อนอยู่ตรงไหนนะ ซึ่ง เขาให้แผนที่ปลอมมานะครับผม ไปก็หาไม่เจออยู่ดีนะ แต่ว่านี่มันเป็นคลิปสรุปไง เป็นคลิปของผม ผมก็เลยหาได้นะ เดี๋ยวตัดมาให้ดูเลยว่า นกเขาไปแอบซ่อนที่ไหนนะครับผม เราก็นับ1ถึง50นะ พอ1 50รู้แล้วก็ออกตามหานกเลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราตัดฉากไปตรงที่ผมหาเจอเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ ที่จริงก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะ อยู่ด้านล่างตรง ข้างหลังประตูทางเข้าปราสาทนะครับผม นกตัวนี้มาแอบอยู่ข้างหลังนี้เองนะ นกก็จะตกใจแล้วก็ คุยกับเราสักพักหนึ่งแล้วก็จะให้ของรางวัลนะครับผม แล้วก็ เจ้าตัวของ ziqiao เนี่ยเขาจะส่ง message มาบอกว่า <laughs> ให้ไปหาให้อีก 5 ตัวนะ ป่ะเดี๋ยวเราไปหาตัวที่ 3 กันครับ สำหรับตัวที่ 3 นะครับ จะอยู่ตรงกลาง map เลยนะครับผม ข้ามสะพานมาก็จะเจอลานนกสมองกลเลยนะ แต่ว่ามีตัวนกตัวหนึ่งที่แอบซ่อนอยู่นะ นกนี้ก็จะเล่นปัญหาชาวกับเรานะครับผม ให้เราตอบคำถามว่านกตัวเนี้ย พูดโกหกหรือเปล่านะ ผมไม่รู้ว่าผมตอบถูกหรือผิดนะ แต่คิดว่าน่าจะตอบนกตัวนี้พูดจริงครั้งหนึ่งพูดโกหกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็หลังจากตอบคำถามแล้ว นกตัวนี้ก็จะให้ของรางวัลมากับเราแล้วก็ ziqiao ก็จะ <laughs> ส่งข้อความมาอีกแล้ว ให้ไปหานก อีก4ตัว4ตัวที่เหลือนะครับผมไปเราไปหาตัวที่4กันครับ สำหรับนกสมองกลตัวที่4นะจะอยู่อีก map หนึ่งนะครับผม map ล่างของ map เมื่อกี้นะครับผม map นี้ก็ warp มาตรงกลางนะแล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนนะครับก็จะเจอกับเด็กที่กำลัง2คนนะผู้หญิงกับผู้ชายกำลังเล่นกับนกสมองกลอยู่นะครับผมเด็กก็จะดีใจดีใจก็จะเป็นจุดสังเกตได้นะครับผม แล้วก็นกเนี่ยจะถามคำถามที่ เป็นปัญหาชาวนะที่จริงก็เป็นปัญหาชาวนะแต่ว่าเป็นโจทย์เลขที่ยากมากนะครับผม มันไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่นะคำถามมีประมาณว่า เราจะปลูกต้นถั่วงอก นะครับผม10ต้นนะโดยจะแบ่งให้กับผู้ชายผู้หญิงนะครับผม ผู้ชายจะแบ่งให้ทุกๆ5นาทีผู้หญิงจะแบ่งให้ทุกๆ10นาทีแต่ว่าผู้หญิงอ่ะสามารถปลูกได้ไวกับผู้ชาย3เท่าคำถามก็คือผมไอตัวเจ้านกสมองกลอ่ะจะได้ต้นถั่วงอกจากผู้หญิงอ่ะกี่ต้นตอนที่เขาปลูกเสร็จแล้ว10ต้นนะครับ <laughs> คำถามมันยังขาดอะไรไปเยอะเลยนะครับผมก็เลยตอบอะไรก็ได้นะที่จริงอ่ะตอบอะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้าคนดูอยากจะตอบตามผมก็ผมตอบ7นะครับ7ต้นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็ มันให้แบ่ง5 5เท่ากันนะครับ <laughs> คำตอบจริงๆก็คือให้แบ่ง5 5เท่ากันนะ ผมปะเดี๋ยวเราไปหาตัวที่5กันครับผม ปะตัวที่5สำหรับตัวที่5นะครับจะอยู่ใน map Cloudford นะครับผม ก็ warp มาอยู่ตรงกลางชั้น1ของ Cloudford เลยนะ พอ warp ลงมาที่ Cloudford ชั้น1นะครับผมก็หันหลังนะครับแล้วก็เดิน สวนทางมานะครับย้อนมานิดนึงนะ มาตรงบันไดตรงนี้นะครับผม ก็จะเห็น นกตัวที่5นะครับผมชื่อยาวมากเลยผมอ่านไม่ทันเท่าทีแต่ว่าผมกดไปแล้วรัวๆนะ คนนี้ก็จะให้เราไขปริศนานะครับผม ไปเดี๋ยวเราแก้โจทย์กันดีกว่า
くるりんくるくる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 。
โอเคครับ ก็ไปตัวที่6กันเลยครับสำหรับตัวที่6นะครับจะอยู่ map Cloudford นะครับผมทางด้านล่างนะ warp ล่างสุดเลยนะครับ พอ warp มาแล้วเราก็ เดินมาข้างหน้าก็จะเจอนกสมองกลที่สุภาพนะครับผมก็เดินตามนกสมองกลนั้นไปแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ตบยามแล้วก็ได้ของรางวัลนะครับผมไปเดี๋ยวเรา ไปตัวสุดท้ายเลยครับ ตัวที่ 7 เลยครับ ตัวของ Star Gazer นะครับผมอยู่ดังชั้น 1 ตรงกลางเลยนะครับผม พอวาร์ปลงมาแล้วนะครับผม ก็ลงมานะ แต่ว่าถ้าใครโดนบล็อกทางอยู่อ่ะ ก็ขึ้นไปปรับตรงวาร์ปนะครับผม ให้เลื่อนทางด้านขวาทีนึงนะครับ แล้วก็ค่อยกลับมานะครับผมก็จะเจอกับนก ที่คุยกับปลาอยู่นะครับ ก็หลังจากที่เราจัดการปลาอยู่เมื่อกี้นะ <laughs> แล้วก็นกก็จะให้ของขวัญเรามานะ ที่เรากำจัดปลาอยู่ได้นะครับผม ก็เสร็จกันไปแล้วนะสำหรับ quest 7 ตัวนะครับ แล้วก็ไปส่ง quest ที่ ziqiao ziqiao ก็จะให้ของรางวัลมานะครับผม เป็น 20 เพชร <laughs> หาตั้ง 7 ตัวก็นานเลย 20 เพชรเอง แต่ไม่เป็นไรนะ เรายังได้ achievement ได้อีก 5 5 5 5 7 อันก็เป็น 35 ใช่ไหม รวมของ ziqiao ที่ให้มาอีก 20 ก็กลายเป็น 55 นะ ก็ถือว่า quest นี้คุ้มนะครับผม มีต่อด้วยนะ มีต่อด้วยนะ ไม่ได้มีแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเป็น quest วันถัดไปของ เจ้า ตัวของ quest นกสมองกล quest นี้นะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายนะ